ทุกคนค่ะ หนังนี่เขาย่างหนังจนหนังกรอบๆเลยค่ะ เลือด เลือด เธอมากระทืบไหล่ให้เธอ กระทืบไหล่นะ ไม่ใช่กระทืบไล่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้กลับมาพบกับหน่อยซ่าพาแซ่บนะคะเนาะ หรือว่าบานาน่าพาแซ่บค่ะ มื้อนี้เรามีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีเลือดเป็ดนำค่ะทุกคน นี่เลือด เราคนให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดของเราค่ะทุกคนค่ะ น่ากินบ่ ผักก็มีถั่วงอกค่ะทุกคน มีผักบกชอยเนาะเนี่ยเนาะ แล้วก็มีเป็ด นี่แหละค่ะเป็ด นี่เป็ด มื้อนี้เขาซอยบ่ค่อยสวยนำล่ะ ต้องขออภัยหลายๆ แล้วก็มีเลือดเป็ดค่ะ เลือดเป็ดนำ มาค่ะทุกคน แซ่บๆนำกันจ้ะ หนังนี่เขาย่างหนังจนหนังกรอบๆเลยค่ะ เป็ด แล้วก็มีแคบหมูนำ เป็ด เป็นผัก มื้อนี้กินง่ายๆ เพราะว่าค่ำแล้วค่ะ เลิกงานแล้วไปธุระมา เผ็ดอยู่เด้อ พริกกะเหรี่ยง คือเลิศแท้วะ ฮะ มันสูงโพด ขออนุญาตขยับนะ ก็อาจจะบ่ลงคลิปทุกมื้อเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดงานกลับมาบางทีมันค่ำมาก เฮาก็เลยแบบว่าบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อเด้อค่ะ มันกินมันบ่หิวแล้วมันดึกโพด ช่วงนี้งานหลาย โอ้ย งานจะหลายไปถึงปลายเดือน ปลายเดือนมิถุนาค่ะ เป็นช่วงซัมเมอร์ของสวีเดนเนาะ มื้อนี้ได้หยังกินแลงค่ะทุกคน อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ น้ำเข้มข้น เพราะว่า ตอนแรกตั้งใจเฮ็ดซอสราดเป็ด ก็เลยบ่ได้ราด แค่เป็นก๋วยเตี๋ยวก็เลยเอาน้ำซอสมาใส่น้ำซุป แรดิชเลยน้อยเป็นทางเนาะ นี่เห็ดค่ะ เห็ดของพี่ยูน เอิ้นถือดู เอิ้นถือมาดู แคบหมู ไปค่ะ ปาก ถามว่าแซ่บไหม โอ้ย ห้องๆ พี่ดูห้องๆ ถามว่าแซ่บไหม บอกเลยว่ามากเด้ เลือดเป็ดซื้อจากร้านไทยค่ะ เผ็ดอยู่ค่ะ พริกเนี่ย คล้ายๆ พริกกะเหรี่ยงหรือเปล่า แซ่บดี พูดเลย เผ็ด เลือด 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 มันปอบเนาะ อยากให้กินหยังก็ลองเขียนมาเลยค่ะเด้อ คุยกันได้เด้อค่ะเนาะ ว่าบ่ค่อยเก่ง พูดไม่ค่อยเก่ง แต่รักหมดใจ <laughs> อยากเฮ็ดคลิปสั้นๆ แต่ว่ากว่าจะกินเบิดมันก็โดนเนาะ ถ้าไม่ยกซด มันช่องปลอม โอ๊ย ถ้าไม่ยกซด ไม่ใช่ Noizaapazap เขาคือช่องปลอม มันบ่สะใจนะเมื่อกี้นะ ไม่อยากบ่คัก โอเคค่ะทุกคน อิ่มแล้วค่ะ ร้องเพลงฟังก่อนไปเนาะ อย่างนะ ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก จะเป่าคาถาให้เธอคลั่งไคล้ ให้เธอมากระทืบไลค์ ให้เธอ กระทืบไลค์นะ ไม่ใช่กระทืบไล่นะ <laughs> กระทืบไลค์ โอเคไหม ไม่ใช่กระทืบไล่ เอาใหม่ ฉันจะเป่าคาถาให้เธอหลงรัก จะเป่าคาถาให้เธอคลั่งไคล้ ให้เธอมากระทืบไลค์ ให้เธอมาปักตะไคร้ ให้เธอมาอยู่กับฉันตลอดไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับพี่หน่อยนะเด้อค่ะ มื้อนี้พี่หน่อยต้องล่ำลาไปก่อนนะคะเนาะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า